ครับก็สวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับเนาะ ที่อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศนะครับ ที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่ทาง YouTube นะครับก็ช่องย่านาคีบารมีนำโชคอยู่ทาง Facebook ก็อยู่เพจย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเนาะ เอามีอยู่2ช่องทางนะครับที่เฮาปล่อยแล้วอีกช่องทางหนึ่งคือช่องทาง LINE นะครับ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ เป็นวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับมื้อนี้มาพ้อกันก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับแรม 14 ค่ำเดือน 2 นะครับเนาะ เอามื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้มีแต่ฮานอยอย่างเดียวนะครับเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับถ้าผู้ใดติดตามแนวทางของแอดนะครับแนวทางของแอดนะครับ ก็คงสิโชคสิหมานกันอยู่นะครับบ่ว่าจะเป็น04นี่อยู่2ครั้งเนาะครับเนาะเมื่อวานเนาะ04นี่อยู่2เที่ยเนาะแล้วก็82อยู่เที่ยหนึงนะครับเนาะ ส่วนแนวทางลาวพัฒนาแอดให้ไปอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับเนาะ ก็ปรากฏว่า เข้าโต68นะครับเนาะ ก็คงสิโชคสิหมานกันอยู่ผู้ใดอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับถ้าผู้ใดอยากเข้าไลน์กลุ่มก็ แอดเบอร์โทรเบอร์นี้เข้ามาได้นะครับเด้อ เดี๋ยวทางแอดจะดึงเข้าในกลุ่มบ่ว่าจะเป็นกลุ่มของย่าและกลุ่มของแอดนะครับเนาะ เอา ฟรีครับบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะเอามื้อนี้เฮาก็สิให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับก่อนที่มึงคือเก่าครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮาแล้วก็เป็นสะพานบุญให้ทางพี่ทางน้องเฮานำที่ยังบ่ทันรู้จัก ช่องนี้นะครับเนาะ เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับก็เด่นนะครับเด่นวิ่งลูดผู้ใดมักวิ่งมักลูดก็ครับเด่นไปทางเก้านะครับเด้อมื้อนี้เก้านะครับเนาะ แล้วก็2ตัวนะครับที่แอดจับออกมาให้นะครับเนาะก็เป็นทาง49ครับ49 90นะครับ แล้วก็39นะครับเนาะ แล้วก็38ครับ38 56ครับแล้วก็35นะครับเนาะ ส่วน3ตัวมื้อนี้นะครับให้ไป790นะครับกับ938นะครับ ครับนี่ก็เป็นสูตรแอดคำนวณนะครับเนาะเป็นเลขแอด พิจารณามาให้นะครับผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดนะครับตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้นะครับให้ไปทาง09ครับ09 38ครับ38 35นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น3ตัวเนาะครับ938นะครับ938เอานำไปพิจารณากันได้นะครับเด้อมื้อนี้เด้อ ครับ ก็ตอนนี้ก็อยากประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ คือมีมิจฉาชีพนะครับ แอบอ้างนะครับ เอาแนวทางของย่าไปลงนะครับเนาะ แล้วก็สร้างเพจปลอมขึ้นมานะครับ แล้วก็เรี่ยไรให้ไปทำบุญนำนะครับเนาะ ซึ่งเป็นบัญชีของผู้ชายว่าซั่นนะครับเนาะ ทางย่าแจ้งผมมานะครับเนาะ ถ้าผู้ใดจะทำบุญนำย่านะครับ อยากทำบุญนำย่าก็คือบัญชีย่าโดยตรงเลยนะครับเด้อ สิบ่มีผ่านผู้ใดนะครับเนาะ เอาบัญชีย่าก็คือของธนาคารออมสินนะครับเนาะ ชื่อว่านางดำทรงพิมพ์เท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าเป็นของผู้อื่นนี่คือแอบอ้างนะครับเนาะ บ่ต้องเชื่อนะครับเด้อ แล้วก็ปล่อยแนวทางก็คืออยู่ทางยูทูบนะครับ ช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับ ทางเฟซบุ๊กนะครับนะ เพจย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ โชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ นะครับ ให้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ